สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบ่าวยโสอิสานพลัดถิ่นครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาหว่านแหนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาหลายคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ว่าสิมาหว่านปลานิลมาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่ กินข้าวป่าครับพี่น้องครับมื้อนี้กำลังหาหมายเนาะพี่น้องเนาะ หมายข้างหน้าครับพี่น้องครับ พู้นละหมายข้างหน้าพู้นครับพี่น้อง สองคนพ่อกับลูกเพิ่นไปแล้วครับ ผู้ลูกก็เมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> นี่ก็จะเป็นหมายที่บ่าวยโสมาปั่นผู้เดียวกับคลิปว่าหันเนาะ นี่ก็จะเป็นไต้หวันมันซิดเบ็ดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งปลานิลตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้อง เซียนแหกำลังหางแหครับ บ่าวแม็กเร็ว บ่าวแม็ก นี่แกนี่ แกนี่ เอาละ แกนั่นวางเลย
อ่ะ จัดไป
เอาเราไปลึกๆ จังหน่อยเด้อ
กับผมเนี่ยสาวเราสุรินทร์ เขาผู้ใดยังคนเฮามาบ่เนี่ย
จวด
เย้ มึงก็ว่าเนี่ยมาใกล้แท้บ่เนี่ยเนาะ
แม็ก แม็ก ถือว่าแม็ก อันนั้นตัวหม้อได้อยู่หั่น
หัวหน้าลูกพี่
ว่ามองหน้าพ่อนี่
บ้านอยู่พุ่นน่ะ เออ ข้ามไปพุ้นแหมลูกพี่ ย่างข้ามไปบ้านพุ่นน่ะ อยู่พุ่นน่ะ
เฮาเอาบ่ได้เด้ออยู่นี่ งุ้มอย่างเดียว งุ้มเอาอย่างเดียวได้ออยู่นี่
มันบ่แม่นดิน มันดินกับหิน
เผืองปลาเด้น่ะ มีแต่เผืองมันเด้น่ะ
มีแต่เผืองนี่เดียวล่ะ ทำว่าแล้ว
น้ำบ่เลิกเอา
เอาแหบ่ได้มากกว่านี้แม่นี่ ไป ขึ้นมา ขึ้นมา ไกล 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 มึงดูแหละ มันยังบ่ฟังเสียงกูอยู่
มีแต่เผืองมันใหญ่ได้อยู่หั่น
ไก่มันยังบ่
ย่างวานเลย ย่างวานปากเอาน้ำไหลกันเลยตัวนึง
สุดยอดครับ สุดยอด
แต่ว่าจะได้ลงไปห้าว เยอะเยอะเยอะ บ่ลงแล้ว แต่ว่าเลิกอยู่
เป็นเลิกอยู่เลย
แต่ว่าปลามีบักใหญ่ได้อยู่นี่
ในปลาปากแดงต่างหาก เห็นบ่ล่ะ ปากแดงอีกต่างหาก เบิ่งเทิงนู่น เขาทายอยู่เนาะ เจ้าเห็นไหม
ได้หรือเปล่า เออ รู้อยู่
ผู้ใดว่านี่พ่อ
นั่น เห็นบ่
ฝีมือล้วนๆ ไอ้
ถามดู
หนุ่ม
เจ๊ ถามดู
แม็ก
มันไปได้
เออ หนุ่มแม็ก
เออ หนุ่มแม็กแล้วก็ใส่ล่ะ
ไก่
หนุ่มไก่ กับหนุ่มไก่เด้
โอ้โอ้
ไอ้พงได้ว่านบ่หั่นน่ะ
เจ๊ครับ
เฮ้ย
ได้ว่านบ่หั่น
อันนั้นแบก อันนั้นแบกแห
มื้อนี้เฮ็ดให้กินพ่อ
ผมแป๊บปลาของครับผม
อันนี้ว่าสิพากันต้ม ต้มส้ม แล้วก็ย่างนำ
ครับ
เพราะว่าเขามากินอาหารป่าเด้
แม่นอยู่พ่อ
อยู่โรงงานไหนเขาก็อึดอัด กินบ่แซ่บ มาเฮ็ดกินอยู่ที่ละ
เออ แม่นอยู่พ่อ
ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่เป็นตาแซ่บนี่
มันสิใหญ่บ่น้อยก็ซ่าง แต่ว่า ความรู้สึกของเราเนี่ยแหม คือว่า easy easy ง่าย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 
นี่ล่ะวิธีเฮาอยู่นี่ เวลาพักเนาะ เวลาโรงงานเฮาพัก
หยุดงาน เลิกงาน
เป็นหยังคือตาหวานล่ะครับทางนี้
เออ คนไทยในต่างแดนน่ะมาอยู่ด้วยกันเนี่ย รู้สึกความรักความผูกพันเนาะ easy easy ง่ายง่ายง่าย
Easy ครับพี่น้องครับ
ครับ
ติดตามครับผมพี่น้องครับ
เอารถที่พ่อไปจังซี่
เฮ็ดหยังหั่น ย่างบ่
อ่ะ
เอาเลยเหรอ
ไป เดี๋ยวจะมาล้างให้
ไปฮอดมึง
โอ้ย มีคนสิเฮ็ด
มึงไปวางลงก่อน มึงอย่าไปเทลงน้ำเด้อ วางข้างๆ แล้วเอาแต่ละตอนวางมา แล้วก็ล้างถุงแล้ว
ย่าง ย่างครับพี่น้องครับ
ถือว่า มึง กูว่ามึงหาบ่บอก มึงเอาไปเทลงน้ำ กูว่า
เหรอ
แม่น ไปได้แล้ว
ถ้าข่อยไปเทลงน้ำนี่ กลับคืนมาข่อย เออ ข่อยบ่มีได้หยังนี่ เจ้าสิด่าข่อยคือเก่าหลาย
บ่ด่าดอก มีหลายอยู่ป่านั่น
เอาไปพ่อ
มันต้อง
เซ่แล้วพี่น้อง เซ่แล้ว
ไปล้างสะอาดเด้อ
มากินปลากำลังสิไปย่าง กำลังเอาปลา
ไปแล้ว
กัน
ย่างแล้วมันเผาเลย
เอาบ่
พี่น้องกินข้าวนำกันครับผม
ว่าเอาอยู่
หน่อยหนึงครับ
เอามา แม็กเป๊ปซี่ เป๊ปซี่มึงมาพี่ส่วนขึ้นหลายหรือวะ
บ่ข่อยอยู่กับแม่ข่อยดอก
เอ้ย
พ่อ
บ่ต้องเห็นไหม
แซ่บบ่พ่อ
แซ่บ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 
พ่อ
กินข้าวปลานี่
พ่อ
เห็นบ่นี่
ที่แกง
ว่า
แกงมันขึ้นเลย โคตรแซ่บเลย แต่ว่านี่เขามีน้ำ
อิหยังนั่นแกงหน่อไม้บ่
แกงก็ไม่
แบ่งน้ำ
จะดับกัน
บ่ทันได้ซิมได้เจ้นั่นน่ะ
นั่นล่ะขอยบ่ทันได้ใส่
ตั้งทั้งหมดเลย เอาส่วนของไหลดิเอาแวะ
หลาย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 
แม็กมานั่งนี่
เอานี่เอา
มาแม็กมา ตั้งกันมันตั้ง
นี่ตักออกตักออก
อันนี้เครื่อง
สอนนักเรียนเบียร์กันขึ้นนี่ล่ะ อันนี้ให้เพิ่นกิน
มีหอดแนวเป็ก ครับพี่น้องครับ หลังจากกินข้าวกินน้ำกินปลาแล้วก็แยกย้ายเมื่อโรงงานครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ ช่องบ่าวยโสอิสานพลัดถิ่นนี่เด้อครับพี่น้องครับ คนอิสานพลัดถิ่นของเฮามาหาอยากหากินอยู่ไต้หวันครับพี่น้องครับ ก็ไว้เจอกัน EP หน้าครับพี่น้องครับก็ EP นี้ก็ขอลาพี่น้องเฮาไปเพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ